สวัสดีค่ะดิมนะคะช่อง Dreamy jung channel ค่ะ ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวดิมจะมา unbox พัสดุกันนั่นเองเป็น อี พี ที่สองนั่นเองนะคะ ที่ดิมทำอันนี้นะคะ น่าจะเป็นอันที่ดิมเนี่ยไปเล่นกิจกรรมมาและเขาแจกไง ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็นอันนี้ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยค่ะว่ามันจะเป็นอะไร เฮ้ยทุกคนคือมันเป็นโคมไฟจริงด้วยนะคะ เดี๋ยวดิมขอแกะดีๆก่อน ดิมไปเล่นมา ไอ จี นี้เลยนะคะ <laughs> นี่ โอ้ยห่อ bubble ให้อย่างดีเลย ชอบมาก มาแกะกันเลยค่ะ ชิว ดีใจ ดีใจที่สุด เดี๋ยวเราจะเอามาประกอบ เพื่อ นี่ก็น่าจะเป็นขาตั้งนะคะ เดี๋ยวจะเอาออกมาให้หมด ก็จะเป็นของทั้งหมดที่ได้มาจากในกล่องนั่นเอง เดี๋ยวดิมก็ขอเอามาประกอบก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองใช้กันเลย นี่นะคะ ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้แบบนี้เลย ซึ่งอันนี้มันก็จะมีแค่ไฟสีเดียวนั่นเองนะคะ ชึบ มุมนี้นะคะ มันก็จะมืดๆนิดนึงใช่ค่ะ เพราะดิมจะเปิดไฟมันก็เลยอาจจะต้องมืดดูมืดนิดนึง สีนะคะที่ดีมได้มาเนาะ จะเป็นสีประมาณนี้ ซึ่งมันไม่ค่อยมืดเนี่ย มันก็เลยอาจจะเห็นเป็นแบบไม่ค่อยชัดนะคะ นี่ก็จะเป็นสีนี้ คือสีสวยมาก ชอบมาก นี่สมมติเราตั้งตรงนี้ไง เราก็สามารถถ่ายรูปตรงนี้ได้ ก็เดี๋ยวน่าจะต้องรอตอนกลางคืนนะคะ ให้แบบเออแสงไม่ค่อยมี มันก็จะแบบมืดโทนมืดๆนิดนึง แล้วมันก็จะเห็นแสงสีสวยมากนะคะ โอ้ย <laughs> สวยมากแบบมากมาก เดี๋ยวไว้ตอนแบบว่าดึกๆหน่อย เดี๋ยวดินจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะคะ ว่าแบบเออสีตอนที่มันมืดๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ก็ตอนนี้นะคะมืดแล้วนั่นเองเนาะ เป็นตอนกลางคืนแล้วนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองใช้ไฟโรเซ่กันค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย เฮ้ย คือดี แสงที่ได้ตอนมืดนั่นเองเนาะ ซึ่งเวลาเราอยู่ในไฟก็คือแบบดีมาก แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะแสบตานิดหนึ่งนะคะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ซึ่งอย่างนี้ก็คือสวยแล้ว ก็คือชอบสีมาก แบบว่าสีคือดีมาก ก็แบบถ่ายรูปได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไฟนะคะ สีของไฟ อันนี้เอามาให้อยู่ใกล้ๆ สีสวยมากเลย แล้วก็ต้องห้ามบังตัวเอง ก็คือสีสวยมากนะคะ จะได้สีประมาณนี้นั่นเอง สวย บอกว่าอยากได้ไฟนี้มานานแล้วคือสวยมาก แบบโอ้ my god สวยมาก <laughs> ปลื้มปริ่มสุดๆ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิป Unbox อี พี ที่สองนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้เรามา Unbox ไฟโรเซ่กันนั่นเองนะคะ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งข้างๆให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย หมาเห่าอะไรกันขนาดนั้น งง